เขาพูดกันว่า คาสโนวาน่ะเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้หรอก เขาเป็นคนที่เลือกช่างเลือกนะคะ ถ้าคนนี้แบบว่าดีไม่เต็ม10นะคะ เขาก็จะคบซ้อนนะคะ คบซ้อนเพื่อให้อีกคนนึงรับไม่ได้แล้วก็บอกเลิก ทำแบบนี้ทำแบบนี้จนเป็นนิสัยนะคะ สุดท้ายคาสโนวาก็มาเจอคนที่เพียบพร้อมนะคะ ให้คะแนนเต็ม10บอกว่าตอบโจทย์ในชีวิต นะคะ เลิกเจ้าชู้แล้วนะคะ แล้วก็บอกว่า ไดเอท แต่ไม่หยุดอ่านเมนู เข้าใจเขานะ เขาสามารถไปกดไลค์กดอะไรให้กับ ดารานางแบบสวยๆได้ นะคะ อย่าไปว่าเขานะคะ เขาไดเอทแต่เขาไม่หยุดอ่านเมนู อ่านไปอ่านมาเป็นเรื่อง สุดท้ายคนตอบโจทย์ได้รับคำขอโทษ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 ทั้ง ปีเป็นกำลังใจให้น้องโยเกิร์ตด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ คุณโชคดีแล้ว เก่ง สามารถทำอะไรก็ได้ นะคะ ถ้าคุณไม่เก่ง เงินไม่เยอะ เราก็ต้องพึ่งคนรวย แต่ตอนนี้เราสวยรวยเก่ง เราพึ่งพาตัวเองได้นะคะ ฉะนั้นผู้หญิงทุกคนนะคะทำงานให้เก่งพึ่งพาตัวเองนะคะ อย่าไปฝากชีวิตไว้กับผู้ชายนะคะ ในเมื่อถ้าคุณไปฝากชีวิตไว้กับผู้ชาย ผู้ชายจะไม่เห็นคุณค่าของคุณ เขาจะขอเรามีคนนั้นคนนี้ เราก็พึ่งพาเขาซะด้วยสิ เราไม่มีเงินด้วยสิ เราก็ต้องยินยอมใช่ไหม แต่ถ้าเราเก่ง ไม่ต้องแคร์ค่ะ การเป็นโสด ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ แต่เรื่องที่น่าอายคือคุณยอมให้เขาคบซ้อน แล้วคุณยังใช้เงินเขาอยู่นั่นแหละเป็นเรื่องที่น่าอายไร้ศักดิ์ศรีนะคะ ขอให้ผู้หญิงทุกคนเข้มแข็งและ แข็งแกร่ง นะคะทำงานให้เก่งนะคะพึ่งพาตัวเองค่ะ นะคะ สิ่งไหนที่เป็นทุกข์อย่าจมทุกข์ สิ่งไหนที่เป็นสุขเราเดินออกมาเลยค่ะ ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิม คุณก็จะเผชิญกับสิ่งที่คุณเคยเจอซ้ำๆซากๆน่าเบื่อหน่าย ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ อย่าให้ผู้ชายมาเอาเปรียบเรานะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ